แหบนะถ้าเราทดสอบโดยการผ่านบอร์ดไดอย่างเดียว เสียงมีโอกาสมันแหบครับผม มันอาจจะมีเสียงบี้นะฮะหรือใช้มิเตอร์อย่างเดียวนะฮะมิเตอร์เราไม่รู้ครับผมว่าเสียงมันจะบี้หรือแหบหรือเสียงแตกไหมนะฮะมิเตอร์กระดิกขึ้นดิ๊กๆเราทดสอบนะฮะผ่านนะฮะแต่เวลาเราประกอบปุ๊บเนี่ยถ้ามันประกอบแล้วมันเสียงบี้ในบาง
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับผมพร้อมตอบคำถามนะฮะแนะนำแนวทางครับผม มีคำถามที่สอบถามว่าเอ๊ะบอร์ดไดผมทำไมไม่ดัง ผมทดสอบแล้ว เสียงมันบี้ มันแหบนะฮะแล้วก็ขับไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะผมทดสอบบอร์ดไดผมก็เลยถามว่าได้ผ่าน TR ไหมได้ผ่านทรานซิสเตอร์ไหมอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม FC ก็ผมไม่ได้ผ่าน TR ผมทดสอบบอร์ดไดเพียวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมบางครั้งนะบอร์ดไดนี่ครับผม บางรุ่นครับผมบางครั้ง ถ้าเราไปทดสอบบอร์ดได้เลยนะส่วนมากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะสอนให้ใช้มิเตอร์ครับผมแล้วแต่นะฮะแต่ตัว in เนี่ยครับผมนะฮะให้เข็มกระดิกนะฮะนี่ทดสอบโดยการผ่านมิเตอร์ครับผมนะฮะเพื่อนๆบางท่านบางคนก็ทดสอบโดยการผ่านเสียง บางครั้ง ตัวนี้อุปกรณ์ถ้าเราผ่านปุ๊บเนี่ยครับผม เรามีความสนุกครับผมพอเราทดสอบปุ๊บนี่ตุ้มตุ้มตุ้มเราเปิดแรงครับผมตัวนี้อาจจะร้อนแล้วอาจจะแป๊กครับผมนะนี่ถ้าเราทดสอบเพียวๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมเลยมาแนะนำนะเพื่อนๆแบบที่ทำประจำนะทดสอบประจำนะหรือต้องการเอาไว้ฟังแบบหนุกๆแบบราคาเบาๆอะไรประมาณนี้นะผมก็มาแนะนำครับผมชุดโมดูลทดสอบเสียงนะชุดโมดูลทดสอบเสียงนั่นแหละครับผมโดยการ ทำผ่าน heatsink แบบเล็กๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมดีกว่าเราทดสอบบอร์ดได pure ๆนะครับผม ถ้าเราผ่านบอร์ดได pure ๆเนี่ย มีโอกาสแป๊กแล้วก็มีโอกาสเสียครับผม นี่ครับผม นี่ก็มาแนะนำเลยครับผมนี่ก็เป็นโมดูลครับผม เป็นโมดูลขนาดเล็กนะครับผมทั้งหมด 2 คู่นะครับผมเนี่ย TR07 <laughs> ทรานซิสเตอร์ 1943 5200 นะ ทั้งหมด 2 คู่นะครับผม นี่ฝั่งนี้คู่หนึ่งฝั่งนี้คู่หนึ่งครับผม เนี่ย บวกลบ 2 คู่นะครับผม เพื่อเอามาทดสอบบอร์ดไดครับผมนะ ก็นะต่อสายออกมาก็ใช้ นี่แหละครับผม นี่ มัดขีหางปลาออกมาเพื่อไว้ทดสอบนะฮะบอร์ดไดเวลาเราประกอบให้ FC หรือท่านผู้ชมนะฮะเพื่อทดสอบบอร์ดไดของเราว่าบอร์ดไดของเราเนี่ยเราลงทรานซิสเตอร์แล้วเราลงอุปกรณ์แล้วเสียงมันไม่บี้ เสียงมันไม่แหบนะฮะถ้าเราทดสอบโดยการผ่านบอร์ดไดอย่างเดียว เสียงมีโอกาสมันแหบครับผม มันอาจจะมีเสียงบี้นะฮะหรือใช้มิเตอร์อย่างเดียวนะฮะมิเตอร์เราไม่รู้ครับผมว่าเสียงมันจะบี้หรือแหบหรือเสียงแตกไหมนะมิเตอร์กระดิกขึ้นดิกดิกเราทดสอบนะฮะผ่านนะฮะแต่เวลาเราประกอบปุ๊บเนี่ยถ้ามันประกอบแล้วมันเสียงบี้ในบางครั้ง มันบี้มันมีเสียงแตกเสียงแหบอะไรประมาณนี้มันจะแก้แล้วแก้อีกแก้อีกแก้แล้วนะครับผมนะหรือเราประกอบแล้วส่งให้ FC หรือท่านลูกค้าหรือท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เราป้องกันนะหนึ่งทดสอบเสียงได้ดีนะทดสอบเสียงได้ดี แล้วก็ไม่ทำให้บอร์ดไดเราเสียสองเราเอาไว้ฟังก็ได้นะฮะนี่เอาไว้ฟังก็ได้ แต่เราติดพัดลมนิดนึงครับผมนะเป็นการผ่าน heatsink ขนาดเล็กครับผมนี่ heatsink ขนาดเล็กคือทำโมดูลไปทดสอบนะฮะเราจะไปใช้โมดูล heatsink ใหญ่เลยก็ 1เปียงกระตังนะฮะคือเป็นทดสอบเฉยๆครับผมพอให้มีน้ำเสียงนะเราก็ทดสอบสักดอกลำโพง 6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้วอะไรประมาณนี้นะส่วนมากผมใช้ 6 นิ้วครับผมนะนิกซอน 6 นิ้วนะฮะเสียงดีไม่ดีแล้วก็เร่งขึ้นครับดูครับผมนะฮะถ้ามันเร่งออกคือบอร์ดไดเราโอเคครับผมบางครั้งถ้าเร่งไม่ขึ้น นั่นเลยครับผมมันจะเห็นฮะเห็นว่าบอร์ดไดเรามันเร่งไม่ขึ้น เราต้องแก้ไขบอร์ดไดครับผมนะฮะต้องผ่านนี่ครับทรานซิสเตอร์2คู่ครับผมโดยการใช้บอร์ดไดนะครับผมวิธีการนะผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับผมเพื่อนๆครับนี่ครับผม ส่วนมาก แล้วก็ต้องใช้แผ่นขนานครับผมเหมือนนะ เหมือนกับรุ่นใหญ่ๆนั่นแหละครับผมนะมี RB RE เหมือนกันครับผมนะ ขา BB นะฮะ แล้วก็ขา EE นะ ขา B ขา E เหมือนกันครับผมนะ ผมใช้แนะนำด้านนี้นะ ถ้าด้านนี้มันบัดกรียากนะแนะนำด้านนี้นะนี่ นะ B C E B C E นะ B C E แล้วแต่เราจะ นั่นแต่ต้องดูให้ดูว่า B ขาไหน B สายไหนด้วยนะครับนะฮะเหมือนกันนะฮะนี่ แล้วก็เจาะครับผมจะใช้ ทรานซิสเตอร์2คู่ ตัวนี้ผม เจาะลง อะไรล่ะ นั่นลืมแล้ว <laughs> ตัวนี้ผมเอาไว้ ใส่นะระบายความร้อน แต่จะมาทดสอบนะแนะนำเพื่อนๆ ทำเป็นโมดูลเล็กเนี่ยมันก็ตัวนี้แหละครับผมนะฮะนี่ แล้วก็เจาะครับผมเราเอาทรานซิสเตอร์ นะเราเอาทรานซิสเตอร์ผมก็ หาไม่เจอเลยครับ ทรานซิสเตอร์หาไม่เจอเลยครับเพื่อนครับผมนะ ขอแนะนำคร่าวๆนะครับผมนะ เพื่อนๆที่เป็นแล้วก็คงจะเข้าใจแล้ว เนี่ยเราก็เอาแผ่นขนานนี่แหละครับผมมาวัดมาวางดูครับผมนี่แผ่นขนานนี้ นี่ เราจะ เนี่ยสองคู่เนี่ยเราจะใช้ ทรานซิสเตอร์ แล้วก็เอาทรานซิสเตอร์มาวางนะ วาง2ตัวนะฮะแล้วก็ mark รูนะ mark รูนะ ต้องให้มันเสมอตรงนี้นะนี่ทรานซิสเตอร์ต้องให้มันเสมอริมนี่นะ แล้วก็ mark รูครับผม mark รูแล้วก็ ใช้ สว่าน 2.8 มิลครับผมนะ ดอกสว่าน 2.8 มิลเจาะนะ 2.8 มิลเจาะแล้วเราก็ ตาบเกลียวครับผมนะฮะ จะมีที่ตาบเกลียวก็เพื่อจะใช้น็อต3มิลนะฮะเอา 2.8 มิล มาเจาะแล้วก็ใช้น็อต3มิล นะฮะ หรือมีตาบเกลียวก็เอาที่ตาบเกลียวมา3มิลนะมา แล้วเพื่อจะเราจะทำการยึด ทรานซิสเตอร์นะฮะ ทรานซิสเตอร์ผมก็ หาไม่เจอครับผมนะว่าจะ ทำให้เพื่อนๆชมก็ไม่เจอครับผมนะแต่ก็คงมาแนะนำนะ นี่ ขา B แล้วก็ดูครับผม ขา B ขา E แล้วก็ลิงก์ใส่กันเหมือนกันทุกอันแล้วนะครับผมนะฮะเหมือนกัน นี่ แต่ก็ให้มีแผ่นขนานนะแต่ตัวนั้นผมแกะเองเนี่ย แกะเองมันก็อาจจะไม่สวยแต่ถ้าเราใช้ แผ่นพวกนี้ก็ นะ มีขายนะแผ่นขนาน4นิ้วนั่นแหละครับผมแผ่นขนาน4นิ้วแล้วก็มาแบ่งครึ่งนะ ถ้าเราใช้2ตัวแล้วก็มาแบ่งครึ่งครับผมนะ แบ่งครึ่งเป็นฝั่งละ2ตัวนี้ก็ฟังได้นะเนี่ย เพื่อนๆครับผมเนี่ย สามารถ ฟังได้เหมือนกันครับผมนะ นี่ เราก็สามารถทำเป็นท่อได้เหมือนกันครับผมเนี่ย แต่ต้องใช้ขา นะ ยึดขึ้นนิดนึงนะให้มันพ้นจาก กล่องครับผมนี่ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ เพื่อจะได้ทดสอบ บอร์ดไดของเราแบบไม่ให้มัน เสียหายนะบางครั้งเราทดสอบไม่ได้ผ่านโมดูลเนี่ย บอร์ดไดของเรามันอาจจะแป๊กครับผมนะฮะ มันอาจจะแป๊กนะฮะ ทุกครั้งที่ผมทดสอบบอร์ดไดผมก็ต้องผมผ่านตัวนี้นะฮะผมใช้หม้อแปลง 3 แอมป์นะฮะ35 0 35นะ ใช้หม้อแปลง35 0 35 35 0 35นี้ไม่สามารถทดสอบ ค่าดีได้นะครับผมไม่สามารถ ไฟสเปคนี้ไม่สามารถทดสอบค่าดีได้นะฮะเพื่อนๆครับผม นะ คลาส D ต้อง50 0 50นู่นแหละครับผม นะฮะเพื่อจะได้ให้ ไฟถึง75นะฮะ เพราะค่าดีทุกรุ่นต้องไฟ70ขึ้นนะฮะ70 75ขึ้นครับผมนะ70 75ขึ้นนู่นแหละครับผมค่าดีถึงจะทดสอบได้แต่ AB นะที่ผมได้ นะใน AB นี่ฮะ ทดสอบตั้งแต่ 45 นะฮะ9โวลต์45โวลต์ VDC ไปจนถึง95โวลต์ VDC นะ ใช้35 0 35ได้นะครับผม นะ ผมใช้ หม้อแปลง3แอมป์นะ35 0 35นะ นี่ ถึงมาแนะนำแนวทางนั่นแหละครับผมนะผมอาจจะ ไม่ได้ทำให้ดูเหมือนกันครับผมทำเหมือนกันกับเราประกอบ โมดูลรุ่นใหญ่ๆนะผมนี่คือรุ่นเล็กสุดนะที่ผม มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมเพื่อไว้ทดสอบ นะไว้ทดสอบบอร์ดไดหรือทดสอบเสียงบอร์ดไดเราก่อนที่จะ ทำการลงนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับนะ ลงนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผม นะ เดี๋ยวมาแนะนำครับผมเอามาบอกกันครับผมนะแนวทางนั่นแหละครับผมนะแนวทางครับผมนี่ รูปลักษณ์แบบสำเร็จแล้วก็นี่ครับผมก็เหมือนกันนี่แหละครับผมนี่ไหม EE แล้วก็มาขนานเส้นกลางนี่แหละครับผม นี่ทุก นะ E ขา E นี่แหละครับผม นี่เหมือนกันครับผม B ก็เหมือนกันครับผมเส้นของ B นี่นี่ ไฟบวก สีแดงไฟ นี่ ไฟบวกผมสีแดงนะครับผมไฟลบผม สีเหลืองนะครับผมเพื่อนๆครับนี่ นี่ครับผมแนวทางครับผมในการทำโมดูลเล็กทดสอบเสียง บอร์ดไดนะครับผมนี่ครับผมเพื่อนๆครับนะ เหมือนกัน นะ นี่แหละ ทำง่ายๆครับผมนี่ นะครับเอามา แนะนำแนวทางครับผมเพื่อนๆครับ สนใจก็ แบบไหนนะที่แบบ เพื่อนๆยังมันทำยังไงอะไรประมาณนี้ครับสอบถามได้ครับผมแต่ ก็ทำเหมือนกับ โมดูลตัวใหญ่นั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ครับผมแต่เราใช้ heatsink เล็กเพื่อประหยัดต้นทุนในการประกอบครับผมนะ เพราะเราก็เป็นแค่การทดสอบให้รู้ว่าบอร์ดไดของเรา ไม่พังไม่เสียไม่ฉี่ไม่ฮัมแล้วก็ ไม่บี้ไม่แตกอะไรประมาณนี้ครับผมนะเร่งขึ้นเร่งไม่ขึ้นเราก็จะรู้ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแนวทางการ ทำโมดูลทดสอบบอร์ดไดครับผม สนใจชื่นชอบอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่รับชม คลิปวิดีโอครับขอบคุณครับผม